Happy birthday to you ครับนี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยปีนี้
อืม ห้าเก้าเต็มแล้วย่างหกสิบแล้วทีเนี้ย
ห้าเก้าย่างหกสิบแล้ว
อืม อืม
อ่าสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
พรุ่งนี้ก็หกสิบแล้วขึ้นเลขเลขเลขหกสิบแล้วพรุ่งเนี้ย
อ๋อนี่คือห้าเก้าแล้วผมก็หกสิบ
อืมเนี่ยห้าเก้าเต็ม
อ่า ยังไงสบายดีแข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงดิ ไปทำบุญก็ขอให้ตัวเองแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
อืม อืม
อะไรจะดีกับสุขภาพอ่ะ
อ่านี่นะครับนี่แม่เท่ปะล่ะ
เฮ้ เอ๋เวลา
เออ
สวมแกงมาซะเลยใส่กับข้าวไม่แกง
นี่นะ
ใส่ก็ไม่ได้ไงใส่มาเร็ว
<laughs> วันเกิดแม่ผม
จะไล่ใจทิ้ง
ยายดายายดาครับจะหกสิบแล้วครับ
กระดูกกระดูกกระดูก
วัยรุ่น หมดไปแล้วก็จะสู่วัยที่แบบ วัยหกสิบอะนะคนวัยหกสิบเราไม่หกสิบเราก็ไม่รู้ว่าวัยหกสิบเขาเป็นยังไงกัน นี่ก็เลยพาแกมาถ่าย เออรูปกับพ่อนะครับถ่ายพรีเวดดิ้ง เขาไม่มีรูปพรีเวดดิ้งกันสมัย สาวๆหนุ่มๆนะอายุหกสิบแล้วเขาก็เลย ถ่ายพรีเวดดิ้งกันซะเลยนะครับมาที่เออชายหาดทะเลมันสวยมากนะผมก็เลยแบบอยากจะมาถ่ายแบบแสงสวยๆอีกสักครั้งหนึ่งแบบสวยจัดเลยนะครับก็พาน้องสาวมาแล้วก็ตัวเล็กนู่น เล่น เล่นน้ำกับคุณตาอยู่นู้นนะครับนะ ก็กลับมาเพชรบุรีรอบนี้ก็สนุกสนานเลยนะครับ ใครที่กำลังเดินทางอยู่แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดแล้วนะครับก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็ take care นะครับในส่วนของครอบครัวเยอะๆนะครับ การที่เราได้อยู่กับครอบครัวแล้วเราได้ take care เนี่ยจริงๆมัน take care ได้ตลอดนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันสำคัญนะครับนะถ้าเราทำได้บ่อยๆมันก็จะดีต่อเรานะครับนะก็เวลาที่แบบกลับมาแล้วเนี่ยมันเหมือนชาร์จแบตนะครับเวลาชาร์จแบตให้เราชาร์จแบตแบบจริงๆนะครับก็จะมีรอยยิ้มนะความสุขเยอะแยะมากมายโอ้เห็นไหม แบบว่า feel ดีมากเลยเห็นคุณตานี่เล่น นู้นพาไปแล้ว พาตัวเล็กตัวเล็กลง <laughs> อยากมาเล่นอยากมาเล่นน้ำทะเลนะโปรแกรมนะครับนะ โอเคก็ เอ่อปีสองพันยี่สิบห้านะครับใกล้จะหมดไปแล้วนะครับใครที่กำลังจะตั้งเป้าหมายในส่วนของปี สองพันยี่สิบหกใหม่ก็ถือว่าเป็นปีปฏิทินที่จะเริ่มต้นละปีนี้อะไรที่ทัน ก็ยินดีด้วยอะไรที่ประสบความสำเร็จก็ ก็เก็บมันไว้นะครับส่วนอันไหนที่มันพลาดไปหรือไม่ได้เป้าหมายก็ก็พยายามปล่อยวางมันไปนะครับแล้วก็ไปเริ่มกันใหม่ ไปเริ่มกันใหม่ในปีหน้านะครับก็เวลาเข้าปีเราเริ่มกันใหม่ได้เสมอแล้วก็ตั้งเป้าหมายตั้ง target ให้มันสนุกสนานใช้ชีวิตไป นะครับอืม วันนี้ผมไม่มีอะไรก็พามาดูบรรยากาศนี่ relax relax ทะเลทะเล มือถือเขาตกปะ
ถ่ายรูปไปแกงใหญ่เลย
อ๋อ
เออนั่นไม่โดนน้ำมันแค่ใจ
เนินดูตาก็นี่คุณตาเขา โอ้โห
ใส่กระเป๋าลูกดูป้าเขา
มันซูมไม่ได้มันก็ซูมเห็นแล้วนี่คุณตาเล่น อยู่กับหลานนะครับ ก็จะเป็นคนเดียวที่ลงไป ในน้ำทะเลนะครับ
น่ารักดูดิ
<laughs>
อืม
ได้ถ่ายถ่ายเขาไว้บ้างปะ เออถ่ายเก็บไว้
อ้าวเดินเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
เออถ่ายเขาไว้นั่นน่ะ
อนุสรณ์นั่นเนี่ย
โอเคนะครับผมนะ
มันเป็น อนุสรณ์แล้วทีนี้
Happy Ending เย้
ไม่กล้าเอาลง